โรงเรียนบ้านพัดโบก ตั้งอยู่หมู่ที่สี่ ตำบลปางมะค่า อำเภอขาณุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สองร้อยสามสิบสี่ คน มีผู้อำนวยการโรงเรียน คือ นายนรเชษฐ์ รักไพศาล โรงเรียนบ้านพัดโบก มีจำนวนครูทั้งหมด สิบสาม คน และบุคลากรทางการศึกษา สอง คน โรงเรียนบ้านพัดโบก มีการประชุมชี้แจงการดำเนินการโครงการให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทราบ และยังมีประชุมชี้แจงและจัดทำคำสั่งในการรับผิดชอบโครงการและผู้ร่วมดำเนินงาน โรงเรียนบ้านพัดโบก มีนวัตกรรมการบริหารการจัดการโดยใช้ สี่ เอส พัดโบกโมเดล สี่ เอส ประกอบไปด้วย หนึ่ง Smart Area บริหารองค์กรสู่ความเป็นเลิศ สอง Smart School สถานศึกษามีความพร้อมในการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ สาม Smart Teacher ครูและบุคลากรทางการศึกษามีศักยภาพตามสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และ สี่ Smart Student ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐาน พัดโบก ประกอบไปด้วย P Path Analysis การวิเคราะห์สาเหตุและการวิเคราะห์เส้นทางในการทำงาน H Health ความพร้อมด้านสุขภาพกายและจิตใจ A Achievement Plan การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่วางไว้ D. Doing พัฒนาทางออกและดำเนินการตามแผนที่วางไว้ B. Best Practice วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง O. Organization Self-Assessment การวิเคราะห์ประเมินองค์กรอย่างมีระบบ K. Keeping Development ปรับปรุงพัฒนาอย่างสม่ำเสมอ โรงเรียนบ้านพัดโบกได้จัดทำนวัตกรรมการเรียนรู้ ได้แก่ หนึ่ง นวัตกรรมการส่งเสริมพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ โดยใช้บัญชีคำพื้นฐานภาษาไทย สอง นวัตกรรมการพัฒนาทักษะการอ่านภาษาอังกฤษเพื่อเข้าใจโดยใช้เทคนิค เอ็ม ไอ เอ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ระดับชาติ โอเน็ต ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านพัดโบก โรงเรียนบ้านพัดโบกมีการจัดนิเทศภายในแบบมีส่วนร่วม นำโดยนายนรเชษฐ์ ลักษณ์ไพศาล ผู้อำนวยการโรงเรียน และครูวิชาการ โดยเน้นเรื่องการสอนแบบ Active Learning และการจัดบรรยากาศห้องเรียนให้น่าเรียนรู้อยู่เสมอ ในการนิเทศ ทีมงานจะให้คำปรึกษาและคำแนะนำ เพื่อให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้นำไปพัฒนาและต่อยอดในการจัดการศึกษาต่อไป โรงเรียนบ้านพัดโบกได้มีการจัดทำวิจัยทางการศึกษา ยกตัวอย่างเช่น การแก้ไขปัญหาการเขียนบรรยายภาพไม่ได้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ การหาผลคูณของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยใช้ชุดแบบฝึกทักษะ การพัฒนาแบบฝึกวิเคราะห์ข้อสอบ โอเน็ต เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ระดับชาติ โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และยังมีวิจัยทางการศึกษาของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในทุกระดับชั้น โรงเรียนบ้านพัดโบก ขอขอบคุณครับ